ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ จากที่ผมเคยทำคลิป สิบ วิธีเร่งผมยาวไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ลองไปดูกันได้นะครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะไปดูก่อนเลยก็ได้ วันนี้ผมก็เลยมาupdate วิธีเร่งผมยาวโดยอ้างอิงจากวิทยาศาสตร์ แล้วก็เพื่อให้ความรู้พื้นฐานกับคุณ และก็ช่วยให้คุณมีผมที่ยาวขึ้นนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมจะบอกพวกคุณนั้นก็คือ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเส้นผมของผู้ชายเราเนี่ยจะมีความยาวที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วต่อปีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนโชคดีเนี่ยก็จะมีความยาวที่ประมาณ เก้าถึงสิบ นิ้วต่อปีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพันธุกรรมของคุณนะครับ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในพันธุกรรมของคุณ อย่างที่สอง ความยาวของเส้นผมขึ้นอยู่กับเพศ นี่มันก็หมายความว่าเอ่อ ผู้หญิงเนี่ยจะสามารถมีผมที่ยาวกว่าผู้ชายได้ ในขณะที่เส้นผมของผู้ชายเนี่ยจะชะลอการเติบโตหรือว่าหยุดการเติบโต เมื่อถึงความยาวความยาวหนึ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับยีนของคุณด้วย น่าสนใจใช่ไหมล่ะ สำหรับผู้ชายบางคนที่อยากไว้ผมให้ถึงบ่า หรือว่าอาจจะเป็นทรง top knot หรือว่าปล่อยให้ยาวๆให้มันเซอร์ๆเนี่ย มันก็ยากหน่อยนะครับสำหรับบางคน เพราะว่ารูขุมขนของคุณเนี่ยมันถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้แล้วนะครับ ให้หยุดการเจริญเติบโต หรือว่า หรือว่าปล่อยเส้นผมให้หลุดออกไปเมื่อถึงความยาวความยาวหนึ่ง แต่ว่ามันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงกันได้ สิ่งที่คุณควรทำนั่นก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงให้ไกลจากแสง ยู วี นะครับจากพระอาทิตย์นะ พยายามหลีกเลี่ยงให้ไกลจากแสง ยู วี ของพระอาทิตย์นะครับ เพราะว่าแสง ยู วี เนี่ยมันจะไปทำลายโปรตีนในเส้นผมของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้นั่นก็คืออาจจะใส่หมวกเวลาที่คุณอยู่ข้างนอก แล้วก็หมวกเนี่ยมันไม่ได้ทำให้หัวล้านหรือว่าทำให้ผมร่วงออกไปอย่างที่หลายๆคนเข้าใจหลัง <laughs> จากที่หลายๆคนบอกมาเนี่ยมันไม่จริงเขาพิสูจน์กันมาแล้ว และสิ่งที่ผมพูดไปบ่อยมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือพยายามหลีกเลี่ยงจากอุปกรณ์ความร้อนไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผมที่หนีบผม หรือว่าที่ม้วนผมเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดนะครับ และถ้าเกิดแน่นอนบางคนมันก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าแบบเอออยากชอบเซ็ตผมเหมือนผมเนี่ยก็ใช้เป็นพวกสเปรย์กันความร้อนก่อนที่คุณจะใช้ไดร์หรือว่าที่หนีบผมอะไรก็แล้วแต่ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณ เอ่ออยากใช้เนี่ยก็พยายามใช้ไดร์ที่มันปรับความร้อนได้มีมันมีแบบหลายระดับมีแบบลมเย็นลมกลางแล้วก็ลมร้อนเนี่ยแล้วก็พยายามใช้ลมร้อนให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมใช้สเปรย์กันความร้อนก่อนที่คุณจะลงความร้อนทั้งหลายลงไป เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะไปทำให้เส้นผมของคุณแห้ง แล้วก็เมื่อผมคุณแห้งเนี่ยมันก็ไม่ยาวแล้วก็มันจะหยุดการเติบโตแล้วมันจะเสีย และอีกอย่างนึงที่คุณสามารถทำได้นั่นก็คือกินอาหารเสริมนะครับ ที่ผมบอกว่ากินอาหารเสริมเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่ากินเพื่อให้มันยาวนะครับ ผมหมายถึงว่ากินเพื่อให้มันมีสุขภาพที่ดี เพราะว่าบางคนมันอาจบางคนอาจจะกินผักไม่ได้อะไรเนี่ยมันก็สามารถหาสารอาหารจากตรงนั้นได้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือกินอาหารที่มันครบห้าหมู่ดีกว่า เช่นกินปลา เพราะว่าปลาเนี่ยมันจะมีโอเมก้าสาม พวกนี้เนี่ยน้ำมันโอเมก้าสามเนี่ยมันจะไปช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผม ปลาไม่ว่าปลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็กินไปเถอะครับและการที่กินอาหารมีประโยชน์เนี่ยมันจะช่วยให้ผมของคุณแบบเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวแหละจากประสบการณ์โดยตรงของผมนี่แหละอย่างที่สามนะครับ เลือกแชมพูให้ถูกต้องตามสภาพเส้นผมของคุณนะครับคือยังไงล่ะก็สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณมีผมที่มันอย่างเงี้ยแล้วคุณยังไปใช้แชมพูเพื่อให้ความมันกับเส้นผมเนี่ย แล้วมันก็จะไปอุดตันรูขุมขนของคุณแล้วมันจะทำให้ผมของคุณเนี่ยมันยาวออกมาไม่ได้แล้วก็ผมคุณจะเสียและในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าผมคุณแห้งเนี่ย แล้วคุณยังใช้แชมพูสำหรับคนผมมันเนี่ย มันจะทำให้รูขุมขนหรือว่าเส้นผมของคุณเนี่ยแห้งแล้วมันจะหยุดการเติบโตแล้วมันก็จะเสีย ซึ่งผมคิดว่ารูขุมขนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งหลายๆคนไม่ค่อยพูดถึงกันหรอกผมก็เลยว่าเออผมมาพูดถึงดีกว่า อย่างที่สี่อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับนั่นก็คือการใช้ conditioner หรือว่าเอ่อพวกทรีทเมนต์พวกครีมหมักผมอะไรทั้งหลายเนี่ย เพราะว่าทรีทเมนต์เนี่ยมันจะไปช่วยบำรุงรักษาผมที่เสียแล้วก็ในมันก็มีแบบหลายสูตรหลายอะไรแบบนี้มันก็แล้วแต่ว่าคุณอยากให้ซ่อมแซมผมแบบไหนบางคนอาจจะเสียเพราะทำสีมาบางคนอาจจะเสียเพราะว่าเอ่อผมแห้งแตกปลายอะไรเนี่ยมันก็มีให้เลือกหลายอย่างอันนี้ อันนี้ที่ผมใช้ก็คือ Lolane Intense Care อันนี้คือผมชอบกลิ่นมันมากแล้วก็เอ่อชอบคุณสมบัติของมันนะครับเพราะว่ามันสำหรับป้องกัน ป้องกันผมทำสีให้สวยเปล่งประกายได้นานกว่าซึ่งแบบมันก็ไปดูแลฟื้นฟูเส้นผมที่ทำสีมาบ่อยๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมใช้นะครับก็คือ อันนี้นะครับของ Caring นะครับ Treatment โปรตีนไข่สำหรับผมแห้งเสีย อันนี้ก็คือให้โปรตีนสำหรับเส้นผมนะครับอันนี้ก็กลิ่นหอมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยยี่ห้อนี้เนี่ยในเซเว่นก็มีแต่ว่าก็ลองไปเลือกกันดูว่าผมของคุณเหมาะสภาพแบบไหนเพราะว่ามันสำคัญจริงๆแล้วก็ผมเชียร์เลยแหละ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นไอ้พวกนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จะซื้อไหนผมก็เออแนะนำไอ้พวกนี้ไปอย่างที่ห้านะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์หรือเปล่าครับแต่ว่าเป็นความคิดเห็นความประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลย การที่คุณเลือกหวีคุณภาพถูกๆแบบ ซื้อในร้านค้าอันละห้าบาทสิบบาทอะไรแบบนี้เนี่ยใช้แบบทำจากพลาสติกเนี่ย มันทำให้ เอ่อผมของคุณเนี่ยมันจะไปแบบพลาสติกอ่ะมันจะไปแบบว่าไปดึงเส้นผมของคุณให้หลุดออกมาและถ้าเกิดว่าคุณอยากไว้ผมยาวคุณจะไปดึงเส้นผมให้มันหลุดออกมาทำไมล่ะถูกไหม เพราะฉะนั้นก็เลือกซื้อหวีที่มันดีๆหน่อยทำอาจจะทำจากไม้หรือว่าทำจาก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำจากอะไรนะแต่ว่าก็พยายามเลือกอันละร้อยกว่าบาทอันละห้าหกสิบก็ก็โอเคแล้วก็ลองเลือกกันดูครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยในการเซ็ตผมและมันไม่ใช่แค่ว่ามันจะไม่ดึงเส้นผมของเราออกมามันจะทำให้คุณเซ็ตผมได้ง่ายขึ้นด้วยแล้วก็บังคับทิศทางผมได้ดีขึ้นด้วยนะครับ โอเคนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเอาไปลองทำแล้วแล้วเป็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับหรือว่าคุณอาจจะมีข้อสงสัยหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ถามผมข้างล่างก็ได้นะครับ โอเคนะครับและถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า Goodbye.